สวัสดีครับ กลับมาพบกับ thaivoicemedia ดอท คอม เสียงไทยเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายคนก็มองว่าการที่ทหารไทยได้มีการใช้อำนาจจากปลายกระบอกปืนมากดทับลดคุณค่าศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยอีกครั้งหนึ่งนั้นถือเป็นการทำผิดพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นคนไทยได้ลิ้มรสหรือว่าได้ซาบซึ้งในวิธีทางประชาธิปไตยมาแล้วในระยะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยก็ไม่สามารถที่จะยอมอดทนกับการกดทับด้วยอำนาจปลายกระบอกปืนของทหารอีกต่อไปนะครับ นั่นเป็นการวิเคราะห์ของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับ อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองก็ได้วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ด้วยเช่นกัน รวมทั้งอาจารย์ได้วิเคราะห์กลุ่มความขัดแย้งทางการเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนปช กปปส พรรคประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อไทย หรือแม้แต่ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ นับจากนี้ไปจะเคลื่อนไหวต่อไปอย่างไรในวิธีทางที่จะต้องต่อสู้กับอำนาจเผด็จการทหารไปฟังคำวิเคราะห์ของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์กันครับ
อำนาจทุกชนิดมีข้อจำกัดในตัวมันเองโดยธรรมชาติของมันนะเช่นกระบอกปืนเนี่ย คุณไม่ได้ยิงได้สุ่มสี่สุ่มห้านะ เขาอยากยิงจะแต่โหงเวลานี้มันยิงไม่ได้อำนาจเนี่ยมันมีขอบเขตจำกัดเช่นเป็นต้นว่าการยอมรับจากนานาชาติทั่วโลกนะ หรือมิฉะนั้นการคงรักษาไว้ซึ่ง กฎอัยการศึก นะครับ ก็ทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะใช้ปากกระบอกปืนเนี่ยในการบังคับให้คนอยู่นิ่งๆได้ถูกไหมฮะ แต่คำถามก็คือว่าแล้วคุณจะใช้กฎอัยการศึกไปชั่วกระปวสารได้ยังไง ถูกไหมฮะมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต่างประเทศ จ้องมองอยู่ว่าคุณจะคุณจะเลิกเมื่อไหร่ นะฮะเพราะไอ้ตัวนี้คือตัวที่มันที่มันถูกคัดค้านจาก นานาชาติทั้งหลายว่าไอ้นี่มันไม่เป็นประชาธิปไตยคุณไปมีกฎอัยการศึกอะไรวะ นะฮะในที่สุดคุณก็ต้องเลิก แล้วถ้าคุณเลิกเมื่อไหร่คุณแน่ใจได้ยังไงว่าจะไม่มีคนเต็มอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีก โอเคคุณเขียนในรัฐธรรมนูญไว้ว่าคสช.สามารถจะมีมาตรการอะไรก็แล้วแต่คุณนะแต่กว่าจะมีมันเต็มไปแล้วอะ พอมันเต็มไปแล้วถึงตอนนั้นนะคุณต้องใช้ปืนและการใช้ปืนตอนนั้นนี่ไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าชนะนะ ถามว่าเมื่อปีห้าสามเนี่ยการใช้ปืนทำให้คุณสามารถรักษารัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ตลอดไปไหมไม่ ผู้ร้ายทุกคนเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นไม่ใช้หรอกครับปืน เพราะว่าปืนมันไม่ได้อำนาจปืนไม่ใช่อำนาจปืนมันเป็นทุกอย่างในโลกนี้มันมีภาระที่คุณต้องรับผิดชอบกับมันทั้งนั้นแหละ จนถึงนาทีนี้ยังยังไม่เห็นว่ามันดีนักนะ นะเช่นเป็นต้นว่าตัวหัวหน้ากปปสเองก็ต้องไปบวชอะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ เวลาคุณพูดถึงกปปสเนี่ยประหนึ่งว่ามันเป็นองค์กรที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซึ่งผมไม่เชื่อ เหมือนกับเวลาที่พูดถึงเสื้อแดงว่าเป็นอันหนึ่งผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันกปปสประกอบด้วยคนที่หลากหลายมากถามว่ากปปสนี่จะไปกับคสชได้ไหมไอ้ตัวองค์กรที่มีเป็นแกนหลักเนี่ยที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มีคุณสุเทพเป็นแกนนำเนี่ยอาจจะไปไม่ได้ นะแต่ในกปปสมันมีกลุ่มอื่นๆที่เข้าไปร่วมอีกเยอะแยะหมดไอ้กลุ่มเหล่านี้อาจจะไปได้ เสื้อแดงก็เหมือนคนอื่นๆในประเทศไทยอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้เป็นเสื้อแดงเนี่ยนะที่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่มันมี มันมีการประท้วงต่อต้านเขาก็พร้อมจะเข้าร่วมด้วย ไม่ว่าจะนำโดยโดย แกนนำเดิมหรือไม่ก็ตามแต่เขาไม่ไม่ได้สนใจเรื่องนปช คือถามว่านปชเวลานี้มัน แกนนำเนี่ย จะเสื่อมอิทธิพลลงไหมผมว่าเสื่อม นะเพราะว่าเท่าที่ผมได้รู้จักหรือได้พบพูดคุยกับเสื้อแดงหลายคนก็หลายคนก็ผิดหวังมาก ซึ่งจริงๆผมก็เห็นใจพวกแกนนำอยู่เหมือนกันนะก็คือว่า ผมก็เตือนเขาตั้งแต่ก่อนหน้าจะมีรัฐประหารเป็นหลายเดือนแล้วว่า เตือนโดยบทความนะไม่เพราะผมรู้จักเขาเป็นส่วนตัว เตือนในบทความว่า คุณใช้วิธีการ ดำเนินการทางการเมืองเมืองด้วยการชุมนุมใหญ่แบบนี้ไม่ได้ นะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วคุณต้องกระจาย ไอการดำเนินการทางการเมืองเนี่ยไปสู่ระดับท้องถิ่นให้มากสุดที่จะมากได้ แต่แน่นอนมันก็อาจจะไม่มีเวลาพอจะทำหรือว่าทำแล้วเนี่ยแกนนำเองก็จะยิ่งหมดอำนาจลงไปนะฮะ คุณจะไปห่วงไอ้พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยมันเป็นพรรค ตั้งขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคุณยุบไปเลยก็ได้พรรคบ้านี่มันก็ตั้งหาชื่อใหม่แล้วก็ตั้งใหม่ได้ไม่มีความหมายอะไรหรอกครับ แต่ถามว่าจะมีพรรคการเมืองที่ต้องยึดแนวทางประชาธิปไตยเพื่อประโยชน์ส่วนตัวตัวนะอาจจะไม่ได้ศรัทธาอะไรต่อประชาธิปไตยเลยนะแต่เพื่อประโยชน์ของเขาเองเนี่ยจะต้องยึดแนวทางประชาธิปไตยหรือไม่มี จะชื่ออะไรใครเป็นคนนำอะไรผมไม่ทราบ แต่ประเทศไทยมันสายไปแล้วที่จะมีแต่พรรคประชาธิปัตย์ คุณยิ่งลักษณ์นี่ผมไม่ไม่ทราบเพราะว่า ไม่รู้จะทราบยังไงแต่ว่าอย่างคุณทักษิณเนื่องจากแกอยู่มานานพอสมควรใช่ไหมก็ได้ติดตามไอ้การบริหารของแกและอื่นๆนานาผมก็ไม่เชื่อคุณทักษิณมีความศรัทธาต่อประชาธิปไตยอยู่นั่นเองนะแต่ว่า ไอ้นั่นไม่สำคัญ อย่าว่าแต่ทักษิณเชอร์ชิลศรัทธาต่อประชาธิปไตยเปล่าผมยังไม่แน่ใจเลย <laughs> นะคือประชาธิปไตยไม่ได้ต้องการให้คนดีมาปกครองแต่คุณสร้างระบบที่ทำให้เขาไม่สามารถจะเบี้ยวได้ คนชั่วก็ยังชั่วเหมือนเดิมก็ได้แต่มันไม่มีโอกาสจะเบี้ยว ไอ้นี่ต่างหากที่เป็นเรื่องเรื่องสำคัญกว่า และผมคิดว่า คุณทักษิณก็จะศรัทธาไม่ศรัทธาต่อประชาธิปไตยเรื่องของแกผมไม่สนใจแต่ตราบเท่าที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นนักการเมืองอยู่เนี่ยตัวระบบเนี่ยเราต้องสร้างตัวระบบให้คุณทักษิณไม่สามารถจะบิดเบี้ยวประชาธิปไตยให้กลายเป็นเผด็จการได้
อาจารย์ก็ได้วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับทาง thaivoicemedia ดอท คอม ซึ่งมีหลายมีอีกหลายประเด็นนะครับที่อาจารย์ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง thaivoicemedia ดอท คอม ซึ่งในโอกาสต่อไปเราก็คงจะมารับฟังคำวิเคราะห์ที่น่าสนใจของอาจารย์กันต่อนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ thaivoicemedia ดอท คอม เสียงไทยเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนไทยสวัสดีครับ